ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็กลับกันมาแล้วนะครับกับการตามหาของฟรี ยู จี ซี วันนี้ของที่เราจะมาตามหากันวันนี้นั่นก็คือ Angelus Lucky Helmet นะครับหรือว่าหมวกมาริโอสีเงินนั่นแหละครับผมของชิ้นนี้แจกทั้งหมด ห้าพัน ชิ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็ออกไปยังไม่ถึง สองร้อย ชิ้นเลยนะครับส่วนใครที่อยากได้ก็อย่าลืมดูคลิปนี้จนจบนะครับผมบอกเลยว่าดูคลิปนี้จบรับของทำได้แน่นอนนะครับผมสำหรับ map ที่เราจะไปเล่นกันวันนี้นะครับนั่นก็คือ map Hunt Simulator นะครับผมซึ่งหน้าตาเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดเข้าไปในเกมกันเลยนะครับผมหลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆสังเกตทางด้านขวามือได้เลยนะครับที่มันจะเขียนว่า Free ยู จี ซี อยู่ภารกิจเขาจะให้เราทำอยู่สามภารกิจนะครับภารกิจแรกเนี่ยเขาให้เรา on เป็นเวลาหกร้อยนาทีนะครับก็เท่ากับสิบชั่วโมงนะครับผมส่วนภารกิจที่สองนะครับเขาให้เราชวนเพื่อนทั้งหมดห้าคนนะครับส่วนภารกิจสุดท้ายเขาให้เราไปยันโลกสามนะครับซึ่งเพื่อนๆใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยภารกิจที่หนึ่งที่สองอาจจะไม่ยากนะครับแต่มันจะใช้เวลาโลกที่สามนิดนึงนะครับผมซึ่งเกมนี้ผมเคยมาเล่นแล้วนะครับตอนตามล่าหาหมวกสีทองใบนี้นะครับนี่อันนี้ก็เป็นหมวกสีเงินนะครับที่เขาเอามาแจกกันผมจะบอก trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้ของไวๆนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเข้ามาใหม่เนี่ยก็ให้เพื่อนๆต่อยกระสอบทรายได้เลยนะครับผมมันจะมี auto ให้ด้วยนะครับเกมนี้ auto training กับ auto punch นะครับการ auto training เนี่ยเพื่อนๆจะเป็นการต่อยกระสอบให้เองโดยอัตโนมัตินะครับส่วน auto punch นะครับเขาจะวิ่งไปต่อยกล่องอย่างนี้ให้เราเองนะครับผมยิ่งเรามีพลังเยอะเนี่ยต่อยได้แรงขึ้นนะครับผมสำหรับสัตว์เลี้ยงระดับ Legend นะครับอันนี้ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับมันจะมี reward ให้ทางด้านขวามือนี้นะครับผมเพื่อนๆ on หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆจะได้มาหนึ่งตัวนะครับอย่างเนี้ยผม on ไปสามชั่วโมงใช่ไหมครับผมก็จะได้มาสามตัวอย่างนี้เลยนะครับผมแล้ววิธีการได้รับสัตว์เลี้ยงระดับ Legend อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือวงวงข้างบนเนี่ยครับที่มันเป็นลุงๆเนี่ยครับก็เพื่อนๆกดเข้ามานะครับอันนี้นะครับเขาจะให้เราสุ่มนะครับอันนี้ผมว่ามันก็ง่ายเหมือนกันนะที่จะมาสุ่มเนี่ยรอบหนึ่งใช้เวลาห้านาทีในการ refresh นะครับผมเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะว่าผมจะได้ไหมอันนี้ผมมีอยู่สอง spin นะครับ อ่าได้ครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้ได้สัตว์เลี้ยงระดับ Legend เนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมมากดกันนะครับผมส่วนวิธีการ rebirth นะครับก็ให้เพื่อนๆมองทางด้านซ้ายมือนะครับผมมันจะเป็นรูปหัวใจอยู่นะครับก็ให้เพื่อนๆกดเข้ามาดูนะครับอย่างผมตอนนี้ถ้าผมจะ rebirth อีกขั้นหนึ่งอ่ะผมต้องใช้ทั้งหมดยี่สิบห้าล้านเลยนะครับผมซึ่งใครที่น้อยกว่าผมเนี่ยก็อาจจะ rebirth ใช้น้อยลงนะครับ ส่วนใครที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าเกิดใครเข้ามาใหม่แล้วเนี่ยตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะตรงนี้มันจะกั้นเป็นประตูกั้นนะครับเราต้อง rebirth ทั้งหมดห้าครั้งนะครับผมผมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าห้าครั้งหรือเปล่าแต่เราก็ต้อง rebirth ตามประตูไปเรื่อยๆนะครับพอเรา rebirth มาถึงตรงนี้แล้วนะครับอันนี้ก็คือทางที่เราจะไปโลกสองแล้วนะครับอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าเกิดโลกหนึ่งไปโลกสองอ่ะเราใช้ทั้งหมดรู้สึกจะแค่สิบ rebirth มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่เนี้ยผมเล่นไปแล้วนะครับผมเล่นไปถึงเกือบโลกสามแล้วตอนแรกอ่ะผมก็เข้าใจว่ามันเป็นประตูใช่ไหมครับที่เข้าไปแล้วเราจะไปอีกโลกหนึ่งสรุปไม่ใช่นะครับ โลกสองไปโลกสามเนี่ยเราต้องใช้ทั้งหมด ยี่สิบ rebirth นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมเนี่ยครับประตูที่ผมบอกตอนแรกที่ผมเข้าใจเนี่ยก็เหมือนที่เรามาโลกหนึ่งไปโลกสองนะครับแต่พอเราเข้าประตูที่สองมาแล้วเนี่ยปุ๊บมันไม่ไปโลกสามให้นะครับผมผมก็เลยลองเดินไปเรื่อยๆนะครับมาประตูนี้สรุปมันใช้ ยี่สิบ rebirth นะครับผมก็เลยต้องมานั่งต่อยต่อผมก็ยังไม่ไปถึงโลกสามนะครับตอนนี้ผมบอกเลยว่าสัตว์เลี้ยง legend เนี่ยมันช่วยเรามากนะครับเดี๋ยวผมลองถอดให้ดูนะถ้าผมถอดเนี่ยมันจะขึ้นทีละเท่าไหร่ ขึ้นทีละสิบสี่นะครับผมว่ามันน้อยน้อยมากนะครับแล้วผมลองใส่สัตว์ระดับ legend ให้ดูนะ มันมันโกงมากจริงๆครับ สามหมื่น ประมาณ สามหมื่นหนึ่ง นะครับต่อการต่อยครั้งหนึ่งนะครับ ยิ่งเราต่อยเร็วเท่าไหร่เนี่ยเออผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ เกมนี้มันมีระบบนวมด้วยนะครับผมซึ่งนวมเนี่ยเราได้จากการซื้อนะครับซื้อซึ่งเงินเอามาจากไหนเงินก็คือจากการที่เราไป auto punch ไว้นะครับก็คือการต่อยกล่องนั่นแหละครับเราจะได้เงินมานะครับผมซึ่งราคาเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับใครอยากต่อยไวเนี่ยก็ซื้อของแพงๆนะครับส่วนของผมตอนนี้ใช้แค่ถุงมือเขียวนะครับที่บวกการต่อยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เกิดเรื่องแล้วครับทุกคนซึ่งเมื่อกี้ที่ผม อัดคลิปอยู่เนี่ยผมกำลังนั่งตัดเลยภาพที่คุณเห็นนี่ผมกำลังตัดคลิปอยู่ครับผมเกิดหลุดครับและนี้ผมเข้าเกมมาใหม่เนี่ย สรุปมันมีกล่องเกิดด้วยนะครับผมซึ่งกล่องสุดท้ายอ่ะผมบอกเลยว่าโกงมากนะครับก่อนที่เราจะไปโลกสามเนี่ย ใครที่จะมา rebirth นะครับผมแนะนำนะครับรีบมาประตูสุดท้ายที่ผมลงคลิปไว้นะครับผมเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้เลยนะครับซึ่งของในกล่องอ่ะผมบอกเลยเมื่อกี้ผมลองนั่งดูนะครับของในกล่องแม่งโกงมากครับ อันนี้อาจจะไม่ชัดนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองลองหยุดต่อยให้เพื่อนๆดูก่อนนะของในกล่องนี้ค่อนข้างโกงเลยนะครับของระดับ legend ที่ผมบอกไปเนี่ยมันแค่สี่ร้อยเองนะแต่ดูของในกล่องที่มัน drop มาครับโอ้โหบูสี่พันหกพันบ้าไปแล้วสำหรับที่ใครดูคลิปนี้จนจบนะผมบอกเลยทีเด็ดเลยกล่องสุดท้ายอ่ะตอนแรกผมก็ต่อยนวมไปเรื่อยๆต่อยไปเรื่อยๆมันไม่มี auto punch ใช่ไหมล่ะตอนที่ผมอัดคลิปอ่ะตอนนี้มันอัพมาใหม่ผมว่าขี้โกงจัดเลยนะดูกล้ามเราขึ้นนะครับผมโอ้โหขึ้นทีเด้งเด้งเด้งก็โกงไปบางทีอะตอนนี้เราก็ rebirth ไปทั้งหมดยี่สิบเอ็ดครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองเข้าประตูให้เพื่อนๆดูก่อนนะ Pixel Unlock สำหรับ quest ที่สามเนี่ยก็ผ่านเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นน่ะก็รีบๆเข้ามาเล่นเลยนะครับ ต่อยให้ถึงโลกที่สองแล้วเข้าประตูโลกที่สองมาให้ได้นะครับผมก่อนไปโลกที่สามเนี่ยผมบอกเลยว่าทีเด็ดเด็ดจริงเดี๋ยวนี้ผมก็ต้องขอตัวทำการไปตัดคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับผมจากกันด้วยภาพนี้เลยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมส่วน อี พี หน้านั้นผมจะไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย รีบมานะโลกสามมาโกงจริงโกงจริง